สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกหมีก็จะทำคลิปวิดีโอ Get Ready with Me แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยออกไปคาเฟ่กันด้วยค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าก็คือลุคในวันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าแต่งยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ครีมกันแดดที่ใช้เป็นของ Anessa ค่ะ Perfect UV Sunscreen Skincare Gel นะคะ SPF 50+ PA+++ ค่ะ อย่างที่ลูกหมีบอกไปว่าที่ลูกหมีชอบน้องเขา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือน base makeup แล้วก็เป็น primer ในตัวด้วยนะคะ แถมยังไม่ทิ้งคราบขาวไว้ที่หน้าเราด้วยค่ะ ลงรองพื้นกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ ESTEE LAUDER Double Wear Stay-In-Place Makeup นะคะ SPF 10 PA++ ค่ะ อันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นสี warm vanilla นะคะ ก็จะเป็นสีโทนเหลืองนิดนึงค่ะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวที่ลูกหมีชอบมันคุมมันได้ดีค่ะ แล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมีก็จะใช้คู่กับพัฟ cushion ค่ะ อันนี้เป็นของ Happy Sunday นะคะ แล้วก็ลูกหมีจะใช้กับสเปรย์น้ำแร่นิดนึงค่ะ จะฉีดพรมๆไปที่พัฟนะคะ มันจะช่วยทำให้ลงรองพื้นได้ง่ายขึ้นค่ะ คอนซีลเลอร์กันสักนิดนะคะ วันนี้ลูกหมีใช้เป็นของ Tarte Shape Tape Contour Concealer อันนี้สี 22N นะคะ สี Light Neutral ก็จะลงบริเวณใต้ตา แล้วก็ขอบปาก แล้วก็ตรงปีกจมูกค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเขียนคิ้วกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นของแบรนด์ RAN นะคะ Drawing Slim Eyebrow สีเบอร์ 02 ค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อันนี้หัวแปรงค่อนข้างเล็กค่ะทุกคนเขียนง่ายอยู่สำหรับแบรนด์นี้นะคะ เขามีแม่ป้อมวินิตมาร่วม create ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเขียนมาสคาร่าคิ้วกันค่ะสำหรับวันนี้ใช้เป็นของ Heavy Rotation นะคะ สีเบอร์ 05 สีเดิมเลยค่ะ ต่อมานะคะมาแต่งตากันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ใช้เป็น palette ของ Tarte นะคะ Toasted Palette Eyeshadow ค่ะ อันนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะทุกคน ลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลอ่อนสีนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไล่ลำดับตั้งแต่ชิดขอบตานะคะ จะทาสีเข้มนิดนึงค่ะ แล้วก็ไล่ให้อ่อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้2สีนี้ค่ะ ทาบริเวณกระบอกตาของเรานะคะ คัดเบ้านิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เนื้อ shimmer อันนี้นะคะ ทาช่วงบริเวณกึ่งกลางตานิดนึงค่ะ ให้ตาเรามีความเหลือบๆวิบๆนิดนึง หลังจากนั้นนะคะลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลเข้มสีนี้ค่ะทาบริเวณหางตานะคะช่วงบริเวณหางตามันจะทำให้ตาเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นค่ะทุกคนก็เน้นใกล้ๆชิดโคนขนตานิดนึงนะคะสุดท้ายแล้วค่ะมาทำ Dolly Eye กันนะคะทุกคนสำหรับสีนี้จะเป็นสีขาวๆอมมุกๆค่ะก็ทาบริเวณหัวตาล่างเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะลูกหมีก็จะดัดขนตาค่ะวันนี้ใช้เป็นที่ดัดขนตาของชูนะคะอย่างที่บอกไปว่าที่ชอบของชูเพราะว่ามันเข้ากับรูปตาของลูกหมีนะคะแล้วเวลาดัดก็งัดขนตาขึ้นได้ดีค่ะ ในส่วนของมาสคาร่าวันนี้นะคะใช้เป็นของ Kiss Me ค่ะ Heroine Make ค่ะ Super Waterproof ปังไม่บ้งแน่นอนสำหรับมาสคาร่าอันนี้นะคะแต่ว่าล้างออกยากนิดนึงค่ะทุกคน กรีดอายไลเนอร์กันนะคะสำหรับวันนี้ใช้เป็นของ Kiss Me Heroine Make นะคะสำหรับอายไลเนอร์อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วก็หัวแปรงเขียนง่ายค่ะลูกหมีจะเขียนเฉพาะบริเวณหางตานะคะเขียนเป็นเส้นเล็กๆเลยค่ะ ต่อมางานแก้มกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ใช้เป็นของ TCE Take a Layer สีที่ลูกหมีใช้อันนี้จะเป็นสี Cabbage Rose นะคะสีจะออกแดงกำๆค่ะทุกคนเขาเป็นครีม blush ที่ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะสำหรับส่วนตัวลูกหมีก็ค่อยๆเกลี่ยกันนิดนึงนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยสีชัดแล้วก็ติดทนดีเลยค่ะ ต่อมา bronzer กันนะคะวันนี้ใช้เป็นของ Benefit Hoola ค่ะก็จะเก็บกรอบหน้าแล้วก็บริเวณสันจมูกของเรานั่นเองนะคะสร้างหน้าให้เรียวเล็กกันนิดนึงค่ะ มาไฮไลท์กันต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะใช้เป็นของ Becca ค่ะอันนี้ลูกหมีใช้เป็นสี Moonstone นะคะทุกคนสีเขาจะออกแบบมุกๆนิดนึงค่ะอันนี้คือเหลือบกำลังดีเลยนะคะใครที่ชอบไฮไลท์แบบปังๆพุ่งๆก็แนะนำสำหรับ Becca อันนี้เลยค่ะ สำหรับงานปากวันนี้นะคะลูกหมีจะใช้ลิปจิ๋ว2แท่งนี้เลยค่ะ Harder by 4U2 นะคะจะใช้สีเบอร์17ค่ะทาทั่วปากก่อนนะคะจะเป็นสีแบบอมส้มๆอิดๆค่ะทุกคน ส่วนตัวลูกหมีนะคะทุกคนก็เวลาทาก็จะใช้มือแทบๆนิดนึงค่ะบริเวณขอบปากจะทำให้สีมันจะดูแบบฟุ้งๆเบลอๆนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะทุกคนลูกหมีก็จะใช้สีเบอร์ 21 ค่ะจะเป็นสีอมแดงกำๆนะคะอันนี้ก็จะทาบริเวณด้านในปากค่ะทุกคนให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสองสีนี้คือใช้คู่กันสวยแน่นอนทุกคน สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะใช้แป้งฝุ่นของ Laura Mercier ค่ะ Translucent Setting Powder นะคะ ลูกหมีจะเซตแป้งช่วงบริเวณ T-zone นิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็แป้งอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการคุมมันได้ด้วยค่ะ
바람이 불어 따스한 햇살 속에서 우리
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่ที่จะพามาแล้วนะคะ วันนี้ที่พามาชื่อว่าร้าน Martin English Cafe นะคะ ทุกคนก็อยู่ที่อารีซอย1นะคะ ก็จริงๆ Google Map ก็เข้ามาได้เลย เขาจะมีที่จอดรถด้านหน้าให้เลยนะคะนี่ อันนี้คือที่จอดรถนี่ก็จอดเรียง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 กันไปเลย แล้วก็ร้านก็อยู่ตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศร้านนะคะ
꽃향기와 함께 오늘 날이 좋아서 같이 걷고 싶어요. 이쁜 이 거리를 너와 함께.
สำหรับคาเฟ่ร้านนี้นะคะ ทุกคนเขาก็เป็นแบบสไตล์คาเฟ่อังกฤษอะไรประมาณนี้เนาะมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะร้านเขาก็จะแต่งเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลขาวๆแล้วตรงด้านหน้าก็จะมีแบบต้นสีขาวๆอะไรอย่างนี้ให้เราถ่ายรูปด้วยส่วนใหญ่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์เขาจะเป็นแบบสันๆนะทุกคนถ้าเกิดใส่เสื้อพวกสีขาวหรือแต่งแบบมินิมอลมินิมอลมาก็น่าจะเข้านะคะ แต่ว่าลูกหมีคือใส่มาเป็นสีสันเลยมันก็ได้อยู่นะมันก็เหมือนเด่นออกมาจากฉากของร้านอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินขนมอะไรก่อนนะโอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวทางเราจะขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้กันนะ ก็ get ready with me กันตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็พาออกมาคาเฟ่เนาะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ลูกหมีด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe ช่องกันไว้ด้วย ครั้งหน้าลงคลิปอะไรก็จะได้มาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคน ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย